สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ EP นี้นะครับทำส่งอาจารย์นะครับ อาจารย์สวัสดีครับ <laughs> นะอาจารย์ดูอยู่นะครับ ผมอย่าเพิ่งนะครับติชมได้นะครับ แล้วก็นะครับเราจะรีวิวไปอย่างไวๆนะครับ ไปดูเขาเรียกสไตล์การตัดต่อดีกว่านะครับ แต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนก็โอ้โหตัดต่อแบบมือโปรบางคนก็แบบฮาฮาบางคนก็แบบ โอ้โห option จัดเต็มเลยนะครับ แต่ผมก็มาในแบบฉบับของผมนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ไม่ไม่อยู่นะครับผมอยู่แต่แค่บางคนนะครับ รีบๆร้อนๆนะครับทำแต่ว่าก็อยากให้มันออกมาดีนะครับ ใบประกาศไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่อยากส่งอาจารย์เนาะโอเคนะครับผมก่อนอื่นนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด subscribe ให้ด้วยเอ้ยกด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามอย่างน้อยมีคนติดตาม มีคน inbox มีคนแชร์ อย่างน้อยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ ในการสร้างคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้ก็ได้เขาเรียกอะไร ได้ความรู้ได้คอนเทนต์ได้วิธีการตัดต่อได้เขาเรียกว่าได้อบรมกับผ่านทางนิสสันมอเตอร์นะครับ โดยอาจารย์ Professional นะครับของเรานะครับผมตอนนี้แล้วก็เลยทำให้ หลาย ๆ ท่านนะครับสำหรับ PG หรือว่า Product Genius นะครับ แล้วก็อื่น ๆ แล้วก็เราไปถ่ายทอดให้กับสามารถลูกทีมได้เพื่อนร่วมงานได้หรือว่า adapt เป็นสินค้าอย่างอื่นไม่ใช่แค่รถยนต์อย่างเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง <laughs> ไม่ว่าจะเป็น ขายของออนไลน์ต่างๆนะครับสำหรับคลิปผมว่าสำคัญนะครับ การตัดต่อนะครับ1ต่อ1นะครับผม16ต่อ9หรือแม้กระทั่ง เฟรมต่างๆ YouTube ทำยังไงนะครับผม Facebook ทำยังไงนะครับผมตรงนี้ได้ความรู้มากเลยครับ เป็นการอบรมนะผมต้องขอ ยินดีกับผู้ที่เข้าอบรม แล้วก็ยินดีกับคนที่ได้อบรมคอร์สนี้ด้วยนะครับสำหรับ PG ทุกท่านเนาะต้องขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับผมกับนิสสันมอเตอร์นะครับที่ได้จัดคลิปดี ที่ได้จัด อบรมดีๆสำหรับ บทเขาเรียกอะไรคอร์สนี้นะครับผมถึงบอกว่า ตั้งแต่อบรมมาตั้งแต่เรียนมาเอาพูดตรงๆนะครับ ไม่ค่อยได้เจอแบบจับมือทำคอนเทนต์แบบนี้ แล้วก็สอนแบบละเอียดแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือรีวิวอย่างที่บอกนะครับการบ้านเราก็คือ AlmeraSporttech นะครับผมรุ่น VL Sportech นะครับผมก็คือรุ่นท็อปของเรานั่นแหละนะครับเป็นตัวชุดแต่งเต็มนะครับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เปลี่ยนกันชนหน้าใหม่กันชนหลังใหม่นะครับไม่ใช่ minor change นะครับแต่เป็นออปชั่นเขาเรียกว่าออปชั่น Sportech นะครับผมอันนี้ราคาสนนราคาอยู่ที่รุ่นท็อปอยู่ที่ 659,000 บาท แล้วก็รองท็อปอยู่ที่ 629,000 บาทนะครับผมอยากได้โปรดีๆนะครับผมเดี๋ยวจัดให้จัดเต็มนะครับออปชั่นก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมคือลายกระจังหน้า นะครับที่เป็นความสปอร์ตแบบลงตัวแล้วก็นะครับเขาเรียกลายที่ครอบนะครับ นี่ครับไฟตัดหมอกด้วยนะครับลายที่ครอบไฟตัดหมอกด้วยกระจังหน้าแบบ เอาง่ายๆดูสปอร์ตสวยหรูดูดีเลยนะครับพร้อมกับกันชนที่ผมบอกว่าตัดด้วยสีเงิน แล้วก็กระจกมองข้างตัดด้วยสีเงินนะครับผมสนนราคาอย่างที่ผมบอกนะครับของแท้ จากโรงงาน นะครับราคานี้จับต้องได้นะครับแล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับลูกค้าที่บอกว่าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ 0% หรือว่า อยากได้ของแต่งชุดของแต่งเต็มนะครับอันนี้มาว่ากันอีกทีแล้วรุ่นนี้นะครับที่ให้มาคือลายสปอร์ตของล้อแม็กนะครับลายสปอร์ตของล้อแม็กนี่เราไม่ต้องไปปัดดำแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเอาขึ้นโชว์สไลด์ให้ดูนะครับไม่ต้องไปปัดดำแล้วครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ นะครับสเกิร์ตติดแค่ซ้ายขวาพอนะครับผมสเกิร์ตหน้าหลังเราก็มีแบบลงตัวนะครับผมตรงนี้อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงเบาะหนังอยากได้ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็ได้โปรโมชั่นดีๆจากผมไปแล้วก็เพจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมสำหรับผมจะดูแลส่วนใหญ่จะเป็นเพจนิสสันขายดีนะครับโปรโมทไปด้วยแล้วกันนิสสันดีเลอร์ นิสสันดักไซด์นิสสัน นั่งดิ้งนะครับน้องอาจจะไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ตายจากกัน <laughs> หมายถึงว่าออกจากวงการแต่ว่าก็ยังสามารถติดต่อ inbox เข้าไปได้นะครับผมแล้วก็นิสสันจัมโบ้ผู้ถือกล้องให้ผมอยู่นี่เองนะแล้วก็นิสสันสะบัดช่อนะครับผมสำหรับเพจมีมเรานะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอยากจะมานะครับขอบคุณนะครับสำหรับคอร์สดีๆจากนิสสันมอเตอร์แล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับอาจารย์ที่ให้ความรู้ดีๆแล้วก็คอนเทนต์ดีๆนะครับสำหรับพวกเรานะครับ PG ไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณครับนะครับผมวันนี้นะครับผม Tonsaran โปรดักต์จีเนียสขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวรีวิวรอบรถรอบคันให้ดูนะครับผมมาเร็วๆไปเร็วเคลมเร็วนะครับอยากได้รถดีอยากมีรถใช้ไว้ใจผมสวัสดีครับบ๊ายบาย